สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการใช้งานระบบดูด Facebook Live สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนเลยนะคะ ว่าวิธีการเชื่อมต่อหน้าไลฟ์สดกับระบบดูดนะคะ จะมีขั้นตอนอย่างไร หลังจากที่คุณพ่อค้าแม่ค้าล็อกอินเข้ามาที่หน้าระบบแล้วนะคะ ให้คุณพ่อค้าแม่ค้ากดไปที่เมนู เอฟ บี Live ตรงนี้นะคะ จากนั้นเลือก Facebook Live สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ มาถึงหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้เช็คก่อนนะคะว่ารหัสสินค้าที่ต้องการขายถูกเปิดมาหน้านี้หรือยังนะคะ
ในส่วนของรหัสสินค้าที่คุณพ่อค้าแม่ค้ายังไม่ได้ทำการเปิดมาหน้านี้นะคะ คุณพ่อค้าแม่ค้าสามารถเปิดรหัสสินค้าจากหน้านี้ได้นะคะ โดยไปที่ช่องตรงนี้เลย เปิดการขายสินค้าค้นหานะคะ จากนั้นนะคะให้พิมพ์ชื่อรหัสสินค้าที่เราต้องการจะเปิดมาหน้านี้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ พิมพ์ชื่อรหัสสินค้าที่เราต้องการจะเปิดมาก่อนนะคะ จากนั้นสามารถกดคลิกเลือกจากด้านล่างได้นะคะ ทีนี้นะคะ รหัสสินค้าที่เราทำการเปิดหรือค้นหาเมื่อกี้นะคะ ก็จะรันมาอยู่ด้านล่างสุดแล้วนะคะ
สำคัญเลยให้คุณพ่อค้าแม่ค้ากด Start สินค้าทั้งหมดก่อนนะคะ รหัสสินค้าที่เราทำการเปิดมาหน้านี้แล้วนะคะ ให้เรากด Start ด้วย
สถานะของรหัสสินค้าด้านซ้ายนะคะ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีเขียวและเขียนว่าเปิด CF ให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ถือว่าเรากด Start เรียบร้อยค่ะ
จากนั้นนะคะให้คุณพ่อค้าแม่ค้าทำการเปิดไลฟ์ที่หน้าเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะไปลองเปิดไลฟ์ที่หน้าเพจให้ดูค่ะ ให้คุณพ่อค้าแม่ค้าทำการตั้งชื่อไลฟ์สดรอบนี้ด้วยนะคะ ว่าจะชื่อว่าอะไรตอนนี้แอดมินก็ได้ทำการเปิดไลฟ์ที่หน้าเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับไปดูที่หน้าระบบกันเลยค่ะ กลับมาที่หน้าระบบนะคะ จากนั้นให้คุณพ่อค้าแม่ค้ากดคำว่าเชื่อมต่อตรงนี้เลยค่ะ สังเกตว่าในช่องไลฟ์ตรงนี้นะคะ จะมีชื่อของไลฟ์สดที่เราตั้งเมื่อกี้รันขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องก๊อปมาวางเองเลย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาที่ลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาที่หน้าระบบแล้วมันจะขึ้นแบบไหนตรงนี้นะคะ เวลาที่มีลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาที่หน้าไลฟ์นะคะ คอมเมนต์จะรันเข้ามาที่หน้าระบบ แล้วก็จะโชว์ในส่วนตรงนี้เลย หากคุณพ่อค้าแม่ค้าไม่ต้องการที่จะดูคอมเมนต์ของลูกค้าที่หน้าระบบตรงนี้สามารถกดปุ่มสีส้มตรงนี้เพื่อปิดได้ ในส่วนของการโชว์คอมเมนต์เนี่ยก็จะถูกปิดไปนะคะ
เดี๋ยวแอดมินจะลองทดสอบ CF สินค้านะคะ ว่าเวลาลูกค้าพิมพ์เข้ามาแล้วเนี่ย ระบบดูดนะคะจะโชว์บริเวณไหนค่ะ
ตรงนี้ก็ให้ลูกค้านะคะทำการ CF รหัสสินค้าเข้ามาที่หน้าไลฟ์ได้เลยนะคะ หากคุณพ่อค้าแม่ค้าใช้การส่งสรุปยอดแบบสรุปยอดทุกครั้งที่ CF นะคะ หลังจากที่ลูกค้า CF สินค้าเข้ามาระบบดูดเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าจะได้รับตัวข้อความสรุปยอดแบบอัตโนมัตินะคะ โดยที่คุณพ่อค้าแม่ค้าไม่ต้องมาส่งสรุปยอดให้เอง กลับมาดูที่หน้าระบบนะคะ เวลาที่ลูกค้า CF รหัสสินค้าเข้ามาแล้วนะคะ ดูจากคอมเมนต์ตรงนี้นะคะ ชื่อของลูกค้าท่านนั้นจะกลายเป็นสีเขียวนะคะ ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้นะคะ เวลาที่ลูกค้า CF รหัสสินค้าเข้ามาระบบดูดเรียบร้อยแล้ว ชื่อของลูกค้าท่านนั้นนะคะ จะโชว์บริเวณตรงนี้เลย จะโชว์ทั้งชื่อ Facebook ของลูกค้าท่านนั้น รหัสสินค้าที่ทำการ F เข้าไปนะคะ แล้วก็แจ้งจำนวนด้วย แจ้งจำนวนสต็อกคงเหลือของคุณพ่อค้าแม่ค้านะคะ ว่าสินค้ารหัสสินค้าชิ้นนั้นเหลือสินค้าอีกเท่าไหร่ สถานะจะโชว์เป็นสีฟ้าตรงนี้นะคะ หากลูกค้า CF เข้ามาที่หน้าไลฟ์แล้วต้องการยกเลิกสินค้าตอนไลฟ์สดนะคะ คุณพ่อค้าแม่ค้าสามารถกดลบตรงนี้ได้ กดโอเคนะคะ รหัสสินค้าชิ้นนั้นก็จะถูกยกเลิกไปแล้วนะคะ รหัสสินค้า เอ็น หนึ่ง ที่แอดมินทำการกดยกเลิกเมื่อกี้นะคะ จำนวนเนี่ยจะถูกกลับคืนไปที่สต็อก
เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่ารหัสสินค้านั้นสต็อกถูกกลับคืนไปหรือเปล่า
อ่า เมื่อกี้นะคะ เอ็น หนึ่ง ตรงนี้ที่แอดมินทำการ CF ไปในตอนแรกเนี่ย สต็อกคงเหลืออยู่ที่ เก้า ชิ้น แต่ว่าพอแอดมินกดลบสินค้าเพื่อกดยกเลิกออเดอร์นะคะ สต็อกเนี่ยก็จะถูกรันกลับคืนมาที่รหัส เอ็น หนึ่ง ให้จะเหลือจำนวนทั้งหมด สิบ ชิ้นเหมือนเดิมแล้วนะคะ คุณพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขายเรียบร้อยแล้ว ต้องการที่จะปิดไลฟ์ก็ตรงนี้ทำการกดปิดไลฟ์สดได้เลยนะคะ จากนั้นที่หน้าระบบนะคะ แอดมินก็แนะนำให้กดคำว่า stop ทั้งหมดด้วยนะคะ โอเค วิธีการเปิดไลฟ์สดโดยระบบ CF Manager นะคะ โดยใช้หน้า Facebook Live สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้คุณพ่อค้าแม่ค้าลองไปใช้กันดูนะคะ ติดตรงไหนทักมาที่ ไลน์ CF หนึ่งบาทได้นะคะ แอดมินยินดีให้บริการนะคะ